สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่วัดป่าสว่างบุญนะครับ ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ วัดนี้นะครับได้ชื่อว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามมากนะครับ เอกลักษณ์โดดเด่นเลยก็คือเจดีย์ทองคำทั้งหมดนะครับห้าร้อยเจดีย์ด้วยกันนะครับ เห็นเขาบอกว่าแต่ละยอดของเจดีย์นะครับก็จะบรรจุไปด้วยพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็เป็นที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็น่ามาเที่ยวชมสักการะนะครับ ตามผมเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าข้างในนะครับ จริงๆจะมีความสวยงามแค่ไหนครับ ตามผมมาเลย และที่สำคัญเลยนะครับ ได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศเนปาล อินเดีย ศรีลังกา มาบรรจุภายในพระมหาเจดีย์ครบทั้ง ห้าร้อย ยอดแล้วนะครับ และนอกจากเจดีย์ห้าร้อย ยอดแล้วนะครับ วัดป่าสว่างบุญก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอาทิเช่น พระอุโบสถ อาสมรูปทรงสถูปดับขันธปรินิพพาน พระสัจจเจดีย์ รวมถึงพระพุทธรูปที่มีความโดดเด่นทั้งพุทธลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหินปรางปรินิพพานยาว สิบจุดห้าเก้า เมตร ที่สร้างด้วยหินชิ้นเดียวใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับ ก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และก็น่ามาเที่ยวสักการะเยี่ยมชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ส่วนการเดินทางนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางสระบุรีนครนายก จากอำเภอแก่งคอยไปประมาณ สิบห้า กิโลเมตร พอถึงเขตตำบลชะอม เลี้ยวซ้ายไปเส้นทางเที่ยวน้ำตกโกรกอีดก ตรงเข้าไปประมาณ สี่ กิโลเมตร วัดจะตั้งอยู่ทางขวามือมีป้ายบอกชัดเจนเลยนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพแบบนี้ วันหยุดเพื่อนๆไม่รู้จะไปไหน ก็ลองแวะมาเที่ยวชมกันดูนะครับ